ลูกไหมครับ
เปิดให้ดู
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ
หัวควายเธอหน่อยให้หัวใจเธอหน่อย
แม่นอยู่บ่ครับ
ให้ฉันดูหัวควายใจเธอหน่อย
อีหยังครับ มันบ่มันบ่แม่นครับไอ้คน
จุดอ่อนอยู่ที่ขา ข้าชักปุ๊บ
โอ้ยอ่อนกระดูกกระเดี่ยตรงนี้
ฮะ
<laughs>
เดี๋ยวเขาหวานเก็บแล้วเก็บเงี้ยจะไปมันจะไปถือ
มาเอ็มจอบเลยนั่นนะ
สวยเลยสวยเลย
ว่าอย่าไปอย่าไปไป
กล้องกล้อง
ไปไปไป เดี๋ยวจะมองเจ้านะ ไปผสมปูนช่วยพี่แอนหน่อยดิเจ้าหน่อยไป
ครับเห็นแล้วออกกำลังกายแน่
ครับ
ไอ้สิ่งบดีติดไอ้ลูกกลมๆอยู่นะเห็นออกเลย ใจเอ็มครับ
ครับผม
ชูสองนิ้วหน่อยครับ แล้วกดไลค์ด้วย ขอบคุณมากครับ
ถึงอีกแล้ว ถึงตลอดเลย
นี่ยังครับลุง โอ้ยบ่บ้ากระบวมกันบ่ไปยังมาพี่เอ็น
โอ้จอบอีกอันหนึง
อ้าเอาเลย
ยังไงจอบอีกอันหนึ่ง
จอมตัวตึง
มีอะไรหรือเปล่าทำแล้วสบายใจโอ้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  มันเหม็นธรรมดาเลยครับ แม่นบ่ครับใจเอ็ม
แมนครับ
มีอะไรหรือเปล่า
อ่า
ทำแล้วสบายใจ
เรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกูเรื่องของกูก็ไม่ใช่เรื่องของมึง
เออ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 
พื้นที่แล้วค่ะ
เอามาอีกแล้วโลโก้ใจนี่
ตะลึงไหมจ้า ลุงทำเร็วไหมจ้าสวัสดีจ้า
โอ้ยบ่เลี้ยวจังไดละแปลน
เร็วมากเลย
เร็วไหม
มาเติดแล้วนี่
โอ้ไปแค่อาทิตย์เดียวมา
ห้าวันอ่ะ ห้าวันเนาะ
เป็นห้องแล้วห้าวันเนาะ
สวยมาก
รอบนี้
ไปห้าวันมาถึงกับตะลึงเลยใช่ไหม
ไปยืนดูไกลๆยิ่งสวย
อ่า
ซูมไกล
ผลงานลุงช่าง เจ้าบอกค่อยๆเอ็ดเลยยังไง
เปล่าแล้วก็แต่งมัน
โอ้ เฮ็ดกับเอาละป่นปลาดุก
คนปลาดุกกับอะไรนะคนปลาดุกแก้วปลาดุกก็พอแล้ว
พอแล้วกับโลกพักเนาะ
ถูกแล้ว
จ้า
เรียบแล้ว
จ้า
อาบซื้ออยู่
ไม่ให้ส่งให้ ให้ส่งกาแฟใช่ไหมคะ
พอแล้วกาแฟ
พอแล้วบอกเจ้ากินแล้วบอก
อ่า
ไม่เอาเนาะ
กินกาแฟสดเปรี้ยวแล้วไม่ตื่นเนี่ย
บอก
ไอ้เปรี้ยวไปไหนยังไม่ตื่นมั้ง
ยังไม่ตื่นเลย
เติมเลยนะมีของไป
ยังประตูบอก
สงสัยมันจะกลับบ้านจริงๆแล้วมั้ง
จ้าเดี๋ยวไปทำให้นะคะลุงโอ้จ้าพอดีแล้วจ้าพาทุกคนไปเติมแก๊สแน่
ค่อย อายืนยันเวลาตอนนี้กี่โมงแล้ว ยืนยันเวลาหน่อยตอนนี้กี่โมงแล้ว
เริ่มไหนอ่ะ
กี่โมงแล้วจ้าเบิ่งดู
แปดโมงสี่สิบ
แปดโมงครึ่ง
แปดโมงครึ่งแล้วลุง
มันมันมันขับรถมายังกับแอดมินน้อยน่ะ
ยังยังไม่เห็นเลยเนาะ ใช่ไหมดำ แอดมินน้อยยังไม่เห็น
จักผมคุ้นคุ้น
รออัปเดตนะอัปเดต
น่าน่าน่าจะคุ้นคือว่าน่าจะออกไปนะ
ไปเติมไหนอ่ะ
เติมบ้านแวน
ตอนนี้ก็ผสมปูนก่อบล็อกนะคะให้
บ้านนี่บ้านของบ้านแวน
กับลุงช่างเนาะเพราะว่าลุงช่างจะ
บางเยี่ยมมันหรอ
บอนี่บ้านแวนแต่ก่อนเขาไปแล้วเมื่อกี้บอก
ก่อ ห้องใหม่น้องโอมนะคะวันนี้
อะไร
บ้านแวน
ฝนก็หยุดนะฝนหยุด
อะไร
ลุงลุงเขาบอกว่า
โปรยๆแล้วนะคะ
ไปเติมบ้าน
เป็นง่วง
น้ำมันม่วง
เติมบ้านแวนแก๊สหมดสองถังแล้ว
ถ้า
พายาชิไปซื้อแก๊สนะคะไปซื้อแก๊ส
ถ้าจะไปอยู่ด้วยมันจะหัวใจเลย
ฮะ ลุงเจ้ามีอะไร
พลขับนะ
หัวใจ
พายาชิไปซื้อแก๊สค่ะ
นี่ไงกุญแจรถมาแล้ว
ไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่าไปนี่ก่อนแล้วจะไปเอาถังแก๊สขึ้นรอก็ได้ ไปภารกิจเราจากลุงช่างตามหา
อืม
เยอะเยอะเบาๆได้เจ้าแขนขาเจ้าตรงนี้ เดี๋ยวใจเย็น ไปจับคน นั่นก้อนนึงก้อน
นั่นแหละครับเอาขึ้นสูงๆเลย
ไปพูดไปพูดไปพูด บอกกัน มันขึ้นสูงนะนี่
เอา เอาตรงนี้บ่ครับตั้ง
เอาหน้าออกไปเอาหน้าออกไป มันจะเต้น
ผมไม่
นี่ไงมันจะขึ้นบล็อกก้อนนี้ไงเจ้าเห็นว่าโอ้ยจะมันเฟื่อเฟื่อฝ่าฝ่าเนาะสูเนาะ
โอ๊ยโอ๊ย
เมื่อยน้ำได้เลยย่านได้แข็งขาจะหัก พ่อพ่อ อ่าเอ็ดกลุกเล็กๆกลุกเล็กๆแต่นู้นออกไปตัวใดมันเป็นฝุ่นครับโยนออกเลย
โอ้ยลืมเอาถุงมือขยันมาได้นี่
ยังรู้มึงขยัน
โอ้ใส่เฮ็ดเวียกอย่างเดียวเลยฮะ
เอามาให้เขาใส่นะ เขาบุญใส่นะ
โอ้
เออ
ใส่จะคิดถุงก็บ่
เออใส่แล้วขยันไง
บ่นั่นก็คือเก่า
เออใส่แล้วขยันไงเขาเขาใส่
เอาไปละ
เอาถุงมือใส่
เฮ้ยเบาๆ ไม่ทำแรงเลย
เอาถุงว่ามันแรงเนาะ
เบาๆเบาๆเบา
เราที่อย่างนี้นี่
ๆอืม
เมื่อเนียนขนาดแล้วเดี๋ยวนี้ ความเข้มข้นของปูนนี่ อู้
ได้แล้วบอก
ครับได้บ่ได้ก็ใส่กูรถ
ฮะ
คันบ่ได้ก็ คิว ซี บ่ผ่านแล้วก็ทีนั่นดอก
มามาได้ได้มามา เอามามามาเดี๋ยวคุยเองเดี๋ยวคุยเองทีนี้มามาใส่คู่มาใส่คู่มา
ได้ ปุ๊บมา
เดี๋ยวตุ้ยเองเดี๋ยวตุ้ยเองเอามามามา ครับ เออเดี๋ยวตุ้ยเองมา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  หาแนวคุ้มเลยนี่นะหน้าฝนนะ ถุงดำนี่คุ้มไหม
นี่นี่ดำ
ตากฝนไปเลยฝนมาเลยเออนั่นเด็ดอ่ะ
เดี๋ยวเอาร่มมาเอาร่มมา
ร่มเนี่ยร่มใหญ่มาบังแล้วร่มนะ กล้องเปียกฝนไม่เป็นไรแต่ว่าปูนอย่าห้ามเปียกฝน
อืม แม่นบ่ครับ
ตามทำไมมันเปียกฝนแล้วนะกล้องแล้วนะนะ
เอ้า
เอามาเอามาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เลื่อนมา
เรามาฝั่งนี้
ไปทางนี้ไปฝั่งนู้นดำ
หืม
ดำไปฝั่งนู้น
มันเอียงเดี๋ยวนี้เบิ่งเดี๋ยวที่เฮ็ดให้ดอกที่จัดสรรให้ดอก
ไม่ไม่เอามาฝั่งนี้ยกร่มมายกร่มมาฝั่งนี้
ดู
ยกร่มมาฝั่งเออเตะเตะเตะ
อ่าระวังระวัง
บอยอย่าไปอวยอย่าไปอวยเขาห้องแล้วนั่นน่ะ
หืม
มันกระบะมันแตกฝั่งนั้นน่ะ
เอาล้มไปฝั่งนู้น
ยกแต่ร่มมาน่ะนะแบบเมื่อกี้นี่นะเนี่ยมันง่ายโอ้ยจะเป็นเอาแห้งขาเนาะเอาเอ้ยเห็นงานหน่อยไหม เฮ้ย
มันก็ย่อยคือเก่าแหล้วครับ
อ๋อย่อยมันก็
ฝนน่ะมันก็ย่อยน้ำ
มันก็ดีกว่ามันโดนน้ำเต็มๆหรอวะนั่นน่ะ
เอาเอาครับเอาที่สบายใจครับ
เออ
<laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดี